และอีกหนึ่งจุดที่ไม่คาดคิดเลยนะครับ ก็คือพี่คายเนี่ยสามารถเอามาลงตีปราสาทได้ด้วยทุกคน ซึ่งมันโหดมากๆเลยนะครับ ผมได้ลองเอาไปใช้ตีมาแล้วเนี่ย คะแนนก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะสองล้านเก้านะครับ และนี่ก็จะเป็นคลิปตอนที่ผมเอาคายไปตีปราสาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันโหดขนาดไหนนะครับผมอ่ะอันนี้ผมก็ได้ทดลองกับปราสาทวันพฤหัสหรือปราสาทเดลโลนนั่นเองนะครับ ก็ใช้คายแทนทากะไปเลยนะครับผมอ่ะโอเคครับผมมา เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เริ่มมาเราก็ buff อะไรปกติเลย คือเล่นตาม loop ปกติของเราที่เราเล่นได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวพี่คายเนี่ยมาจะออกไปตีนะครับ แล้วก็มีโซ่ดงโซ่เด้งอะไรกันเข้ามานะครับอ่ะอันนี้ก็ราเชลลดเกาะอะไรกันทั่วไปเลยนะครับ แล้วก็ใช้ skill บนรีน่านะครับผมอ่ะเดี๋ยวดูนะ ใช้ skill บนรีน่า buff ขึ้นมานะครับ ตอนนี้เราลำเสร็จหมดแล้วลดกงลดเกาะ buff damage buff ตีบอสเสร็จปุ๊บ พี่คายกด skill ล่าง skill บนได้เลย และเห็นไหมฮะแล้วเวลาเขาออกไปตีมีโซ่หล่นลงมาทำ damage ด้วยนะครับ และเดี๋ยวดูครับ พี่คายกด skill ครับปาบปาบปาบ damage โป้งขึ้นมาเกือบ เจ็ดแสนแล้วนะฮะตอนนี้อย่างรวดเร็วฮะ เออ คือมันตีปราสาทได้ไม่ขี้เหร่เลยครับ เพราะ skill ของเขาเนี่ยจะเป็นสี่เป้าด้วยนะครับ นี่ฮะ damage เข้าไป โอ้โห แล้วออกไปตีธรรมดา โซ่เด้งใส่อีกหมื่นกว่าทั้งทีม จริงๆต้องบอกว่าตัวของคายเนี่ยสามารถที่จะใช้ได้ทั้งวันพฤหัสศุกร์แล้วก็เสาร์เลยนะแทนทากะไปได้เลย แต่ถ้าถามว่าถ้าเอาที่แบบดาวตันด้วยกันเนี่ย ทากะยังคงแรงกว่านะ แต่แค่คุณสามารถแบบ เออเดี๋ยวค่อยปั้นทากะที่หลังก็ได้อะไรอย่างเงี้ย พอมันมีคายเข้ามาทำหน้าที่บทบาทตรงนี้ได้อะนะ เออ มันก็เลยดูแบบเก่งมากๆเลยครับ เนี่ยดูโอ้โห ดึง damage มาโซ่ลงปั๊บปุ๊บ อ่าเสริม skill มา เนี่ยทำ damage สองครั้ง โซ่ลงหัวอีก โจมตีปกติสองครั้งทำ damage เพิ่มเติมอีกดูฮะ ดูปั๊บระเบิดมา นี่ปึ้งเข้ามา โอเค ก็ทำคะแนนได้ประมาณสองล้านเก้านะครับ อ่า ก็เดี๋ยวให้ดูกันนิดนึงว่า damage เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ damage สองล้านสองเนี่ยก็คือมาจากคาย